อันชีวิตคนเรา ก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนัก อยากอยู่ยัง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี
เดี๋ยวเบิ่งเขาไปตัว0 0 0 0 0 053มาเบิ่งเป็นแปลงเขาเด็กเข้าไปอยู่วัน เออ053 053
วัฏสังขาราอุปัฏฐวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สำหรับชุดที่สองทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญคุณพ่อสุวรรณศรีเสริมหมู่5คุณพ่อสมรมีคุณหมู่5คุณพ่อตั้งใจบุญยิ่งหมู่5ท่านกำนันหนูกรนันทบุตรมาจากอำเภอสำโรง เรียนเชิญสี่ท่าน ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองเรียนเชิญครับ คุณพ่อตั้งใจบุญยิ่งคุณพ่อสมรมีคุณพ่อสุวรรณศรีเสริม เอาคุณพ่อสุวรรณหมู่3ก็แล้วกันไปแทนเรียนเชิญครับ เหมือนกันคุณพ่อสุวรรณศรีเสริมหมู่3แทนหมู่5ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ
กำลัง พา โอ้
พระคุณเจ้าก็ได้รออยู่ด้านบนแล้วนะครับ นิมนต์เลยครับ ทอดผ้าเสร็จ
แต่หลังไปที่เราอยู่ มันพระอาจารย์ นอนนอนไม่นอน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปชุดที่3นะครับ เรียนเชิญร้อยตำรวจตรีบุษดีฤทธิพรหม คุณพ่อชัยวัฒน์ฤทธิพรหม คุณพ่อพันธ์ธุรพันธ์ คุณพ่อแก้วธุรพันธ์เรียนเชิญสี่ท่านทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่3เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าเลยครับเมื่อผ้าบังสุกุล ชุดที่3กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปัตตวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ต่อไปชุดที่4นะครับ เรียนเชิญท่านชวีหมายมั่นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขิน คุณพ่อสมบัติหลอมทอง คุณพ่อยนต์สายวง คุณพ่ออมเรศคุณประวัติเรียนเชิญสี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลชุดที่4เรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่ 4 กราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ต่อไปทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 5 ชุดสุดท้ายนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์ ทองเต็ม ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 บ้านเกษตรสมบูรณ์ ท่านอาจารย์คำทิพย์ บุญพอ คุณพ่อสมาน บุตรชาติ คุณพ่อเพชรรัตน์ เพชรรัตน์นะครับ ศรีเสริม เรียนเชิญสี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 5 เรียนเชิญครับ อันคืนวันพลันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงอุตส่าห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่ 5 กราบนิมนต์ครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.